พ่อแม่พาลูกเด็กเล็กแดงมา เล่นน้ำกันสวยๆ น้ำดีมากเลยอ่ะคลื่นไม่แรงอ่ะเด็กๆสามารถลงไปเล่นได้เลย ขุดอะไรลูก หาปูเหรอ เรียกว่าหาปูหาหอย นี่พามาแวะหาดน้ำใส ซื้อตั๋วคนละสิบห้าบาทนะ เข้าไปข้างใน ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็มา คืนตั๋วที่นี่ เพื่อที่จะขึ้นรถสองแถว ไปที่หาดน้ำใส ใครจะมาหาดน้ำใสเนี่ย นั่งรถเอารถส่วนตัวมาหรือเช่ามาเนี่ยก็ต้องมาจอดตรงนี้ก่อน แล้วก็มาซื้อตั๋วคนละสิบห้าบาทเข้าไปข้างในอีกรอบหนึ่ง เออ เพราะว่าอยู่ข้างนอกหาดน้ำใสนี่อยู่ในเขตทหาร นี่ก็ขึ้นรถ
ค่ะอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปค่ะ
ไปหาด
อย่าเข้าไปค่ะ แล้วแม่เป็นเด็ก แล้วแม่เขาไม่สบายก็เลย
ถึงแล้วจ้ะหาดน้ำใส อยู่ในค่ายทหาร เดี๋ยวไปดูซิว่าน้ำจะใสไหม ตอนนี้มีขายอาหารด้วย เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่ นี่ไง นี่ไงคาเฟ่ อ๋อ ของฝากก็มีแถวนี้ หาดน้ำใส ตรงนี้เป็นร้านค้าสวัสดิการทหาร ก็มีของฝากของขายนิดๆหน่อยๆ เสื้อผ้าก็มี มีที่หาดสวยน้ำใสนะ อ๋อ ก็เป็นพวกข้าวโพด ต่างๆ ของฝากกินเล่น เสื่อ ซื้อไปนั่งชายหาด ตรงนี้เราก็จะเดินไปหาดสวยน้ำใส กันนะจ๊ะ แดดร้อนมากเลยแดดร้อนมากเลย หาดน้ำใสอยู่ในค่ายทหารนะ เออเขาน้ำใสจริงๆนะ เดี๋ยวลงไปดูซิว่าใสจริงป่ะ มีเครื่องบิน บริเวณรอบๆหาดน้ำใส คนก็จะมาเรื่อยๆนะ เออ คนนั้นมาเที่ยวเรื่อยๆ เอาเสื่อมาปูเอาข้าวมากินกัน ใน น่าจะเป็นเขตดูแลของทหารเขาว่าหาดน้ำใส น้ำใสแต่แดดเปรี้ยงเลย เออมาตรงริมทะเลนี่ก็ลม ลมแรงพอสมควร นี่น้ำลงนะ เป็นช่วงน้ำลง หาดน้ำใส เอออืม วันหยุดคนก็มาเยอะพอสมควร น้ำใส เออ น้ำใสจริง แต่ลงไปเล่นท่าจะไม่ไหว ร้อนที่หายเลย ร้อนมาก หาดน้ำใส โอ้ ยิ่งแดดแรงน้ำก็จะยิ่งใสนะ แต่ลงไปเล่นไม่ไหวแน่เลย โอ้โห แดดร้อนสุดๆ คนมานอนพักเที่ยวกัน เยอะเลย หาดสวยน้ำใส ที่พักผ่อน ของชาวชลบุรี อืม อืมแต่แดด แดดสุดๆเลยมองไกลนี้เป็นถนนขึ้นไปที่บนเขาด้วย สวยงาม หาดน้ำใส เดินลงไปไม่ไหวนะ ร้อนมาก นี่เรามาดูหาดแสมสาร ริมริม เด็กๆลูกเด็กเล็กแดงพ่อแม่พาลูกเด็กเล็กแดงมา เล่นน้ำกันสวยๆดูนี่ สวย น้ำดีมากเลยอ่ะคลื่นไม่แรงอ่ะเด็กๆสามารถลงไปเล่นได้เลย สวยงาม ดูดิ เล่นห่วงยางกัน ริมแม่น้ำ ไป ไปเดินดูเขาเล่นทรายเล่นอะไรกันอุ๊ย ลมแรง ดูน้ำทะเล ใสๆ น้ำทะเลใสๆ หนูน้อยเด็กน้อย เล่นน้ำทะเล คุณลุงคุณหลาน คุณลุงคุณหลานเล่นน้ำ เรือยางเป็ด โหทรายเขานิ่มมากเลยเนี่ยทรายละเอียดจริงๆทรายละเอียดมากเลย อืม นี่ไง ขุดอะไรโลกหาปูเหรอ นึกว่าหาปูหาหอย อุ้ย พอลมพัดจะค่อยยังชั่วหน่อยดิ วิวสวยมากเลย สมัยเด็กๆก็น่าลงไปเล่นนะเนาะ พอแก่แล้วก็ แค่แต่ดูอย่างเดียวก็พอแล้ว ไม่ไหว บรรยากาศด้านบน พวกแก่ๆคุณลุงคุณป้าก็นั่งหลบแดดอยู่ด้านใน ปล่อยให้ลูกหลาน วิ่งลงมาเล่นน้ำดูที่นี่เขาดูปลอดภัยอ่ะน้ำมัน สโลปอ่ะไม่ลึก น้ำเด็กๆลงไปยืนได้เลยน้ำแถมยังใสต่างหาก Amazing Thailand จริงๆสวยงาม ดู วิว น่าลงไปเล่น ด้านบนก็จะเป็นเขต ร้านค้าสวัสดิการของทหารเขา ร้อน สวยงาม ยามบ่ายคล้อย นี่ปูเห็นปูไหมเนี่ย ปูน้อยปูน้อย ปูน้อย เออ แล้วเราก็กลับเข้ามาในร่มเหมือนเดิม ร้อนเหลือเกิน ริมชายหาดเขาก็จะมีบริการเช่า เสื่อเช่าห่วงยางนะ มัดจำหนึ่งร้อยเก้าอี้สี่สิบเสื่อสามสิบโต๊ะกลางสามสิบ ห่วงยางห้าสิบบาท นี่มีนวดแผนไทยด้วย เป็นร้านค้าสวัสดิการซีฟู้ดของเขตทหาร ชมรมนักทำลายใต้น้ำจู่โจม นี่เป็นทหารเรือทั้งนั้นเลย เออ ก็จะมีประมาณนี้ สำหรับ หาดน้ำใส หาดน้ำใส มีขายเสื่อผืนละร้อยห้าสิบบาท เออ สำหรับหาดน้ำใส ที่อยู่ในเขตทหารก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะหาดเขาสวยกว้าง ใครมาเที่ยวชลบุรีก็อย่าลืม แวะมานะ น้ำเขาใสจริงๆสะอาดด้วยเพราะว่าเป็นทหารดูแล แล้วก็น้ำเขาก็ไม่ลึกน้ำตื้น เล่นริมชายหาดได้เลยพาลูกเล็กเด็กแรงเด็กแดง มาเล่นได้ การเดินทางก็สะดวก อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากสถานีรถไฟ นั่งรถมาแล้วก็ ค่าบริการ สิบห้า บาทต่อคนนะ เข้ามาที่หาดน้ำใส อยู่ในเขตทหารก็มาช่วย
กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
บำรุงสถานที่ ของหน่วยงานราชการด้วย
ขอบคุณครับ
อืม ก็จะมีประมาณนี้ ยังไงก็มาเที่ยวกันนะจ๊ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะ กลับบ้านก่อนไม่ไหวแล้ว ร้อนจะละลาย สำหรับจุกเสม็ดชลบุรีเนี่ยสามารถมาเช่ารถ สองแถวนะ ติดต่อเขาได้แล้วก็จะเหมาไปเที่ยวไหนก็สะดวกสบาย
ร้านน้ำปั่น
โดยลงจากสถานีจุกเสม็ดเนี่ยนั่งรถไฟมาแล้วก็
ร้านน้ำปั่น อยู่ตรงนั้นไม่ใช่หรอ
นั่งรถสองแถวเช่ารถสองแถวก็ได้
ไอ้ตรง
แต่ถ้าไม่อยู่ละแวกของเขตทหารก็จะ
เด็ก ร้านน้ำปั่นน่ะของชอบซื้อให้
คนละ